ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม
จอมซนมนตรา
ลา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  พญายมราชให้มนตราทำความดี รู้แยกแยะชั่วดีจึงจะมีทางกลับสวรรค์ มนตรานางฟ้าจอมแก่น ทำความดี อยากชวนเด็กๆทุกคน ทำความดี มาทำความดีกันนะ รวมแรงแข่งขันรวมกันทำดีลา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 
ตอนจอมแซงคิว ความเดิมตอนที่แล้ว
มนตรามีของเล่นใหม่มาฝากด้วยล่ะเจ้าค่ะ สนใจไหมล่ะเจ้าค่ะ
โอ้ยไม่เอาเขาไม่อยากเล่นนะเขาโตแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาไม่เอา no way station โอ้โหอย่าตบมานะอย่าตบมานะโอ้ยโอ้ไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โดนตบเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมตบอีกตบแล้วก็ตบอีกโอ้ไม่สงสารแมลงปีศาจเลยโอ้สุดยอดนวัตกรรมใครเป็นคนคิดขึ้นมาได้ไม้ตบแมลงเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วครับตายแน่ๆณโรงเรียนดอนหอยหลอด ชื่อน่ากินน่ากินโรงเรียนนี้เวลา 3 โมงเช้าณห้องเรียนที่เดิมครับ
เอาแล้วนะจ๊ะ เมื่อทุกคนมากันพร้อมแล้ว ครูก็จะพูดถึงเรื่องการบ้านนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนน่ะ เอาการบ้านที่ครูให้ไปเมื่อวานนี้ออกมาส่งได้แล้วจ้ะ เดินมาส่งกันอย่างเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ การบ้านของใครที่ครูตรวจแล้ว ครูขอตัวแทนหนึ่งคนคอยนำไปแจกคืนให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะ และส่วนคนอื่นๆน่ะ ก็ให้นั่งอ่านหนังสือรอกันไปก่อนนะ ห้ามคุย ห้ามส่งเสียงดังนะจ๊ะ เพราะว่านี่ก็ใกล้จะสอบกันแล้ว ตั้งใจเรียนกันหน่อยนะจ๊ะทุกคน ครูอยากจะให้นักเรียนทุกคนสอบได้จ้ะ
นะบาปเจ้าคะมนตราจะทำถูกทุกข้อหรือเปล่านะเจ้าคะเนี่ย มนตราไม่มั่นใจเท่าไหร่
แล้วมนตาคิดว่ายังไงล่ะ ว่าจะทำถูกทุกข้อหรือเปล่าอ่ะ
นั่นนะสิเนอะทำเองก็ต้องบอกได้สิว่าทำได้หรือเปล่านะ
ก็เฮ้ทำได้นั่นแหละเจ้าค่ะ แต่มนตราไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ
เอาละจ้ะนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า32และอ่านพร้อมกันนะ
ครับผม
ครับ
วันต่อมาณบ้านเข็ม
เข็มนะเข็ม
ไม่มีวี่แววว่าจะลงมาเลย
จริงๆนะ น่าเบื่อเลยเนาะตาคนเนี้ย
แม่เข็มเจ้าค่ะไปเรียนกันเถอะเจ้าค่ะ
เข็มนะเข็มเบื่อจริงๆเลยต้องให้มาเรียกทุกวัน
อ่าฮะ
เรียกใครกันอยู่เหรอสาวๆทั้งหลาย
โอ้นิ้วเข็ม
ท่าทางวันเนี้ยฝนจะตกหนักนะเนี่ย
ว้าวนิ้วเข็มนะเจ้าค่ะเนี่ย
ฉันนี่นึกยังไงวันนี้ถึงตื่นแต่เช้าล่ะเข็ม
อาฮ่าเมื่อวานนะครูมะยมบอกว่าถ้าอยากเป็นนักฟุตบอลที่ดีก็ต้องมีระเบียบวินัยเข็มก็เลยจะฝึกตัวเองให้มีระเบียบวินัยยังไงเล่าเพื่อนเพื่อนดีไหมล่ะ
ขอให้ทำได้จริงๆเถอะเข็มเอ้ยสาธุ ขอให้ทำได้นะ
<laughs> ฮะ
ณเมืองปีศาจกำลังร้อนระอุ กลางเดือนเมษามันร้อนระอุจริงๆนะครับเนี่ยเจ้านาย
แอร์ก็ไม่มี
ครับ
นับหนึ่ง
เอาน้ำสงกรานต์สาดไหมไฟจะได้เย็นลง <laughs> อุ้ยนับถึง100เหอะเอ้ย
ไม่เอา นับสอง นับสี่เอ้ยไม่ใช่นับสาม
โอ้ยรำคาญขอถามหน่อยสวดอะไรท่าน
สวดบ้าอะไรแล้วข้ากำลังพยายามทำใจกับความพ่ายแพ้อยู่เจ้ามาทำเสียเรื่องอีกแล้วนะเจ้าปีศาจหัวเหม่งไม่เอาไหนเลี้ยงเปลืองเข้าสุกจริงๆ
ฮ่อข้ากินของเซ่นไหว้ต่างหากข้าสุกไม่กินโอ้ยเรื่องแพ้นี่นะครับมันต้องทำใจแล้วครับแพ้เป็นพระชนะเป็นมารยังไงเล่าโธ่จำไม่ได้เลยทุกพาติดสอนหญิง
สอนหญิงบ้าอะไรล่ะมั่วแล้วมั้งเนี่ยแกนะเจ้ากล้าพูดแบบนี้กับข้าเชียวเหรอเนี่ยฮะ
อุ้ยนายท่านนะเข้าใจผิดข้าไหวพวกนั้นต่างหากที่มันน่าจะพ่ายแพ้บ้างโถท่านนะฟังผิดหาเรื่องข้าอยู่ได้ข้าน่ะน้อยใจนะข้าก็อยากชนะท่านอย่าเข้าใจผิดดีแหมพูดเล่นนิดๆหน่อยๆก็ว่า
มาทำเป็นแอ๊บแบ๊วเจ้าพูดแบบนี้แน่เหรอฮะ
โอ้ย
ข้าไม่ได้ยินแบบนี้นี่นาเมื่อตะกี้ที่เจ้าพูดน่ะเหน็บแนมข้าซะไม่มีนะเจ้าแมลงหัวเขียว
โอ้ยโอ้ยข้าพูดจริงๆนะครับข้าไหว้พวกนั้นมันต้องแพ้บ้างนายท่านเชื่อเถอะนะรับรองคราวนี้แหละคราวนี้ไม่มีคราวหน้าอีกต่อไปแล้วมันต้องแพ้
เอาละเอาละไม่ต้องมาพูดให้มันยืดยาวมากข้าขี้เกียจฟังอยากจะออกไปแกล้งพวกเด็กๆใช่ไหมงั้นก็รับพลังของข้าไปเลย
ใช่
เฮ้ย
ได้เลยครับเอาพลังมาเยอะๆรับรองได้ก่อนสงกรานต์พวกมันจะต้องซี่แงแกไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
ข้าจะเชื่อใจเจ้าอีกครั้งหนึ่งเจ้าแมลงหัวเหม็นเขียว
โอ้ย
รับพลังสุดยอด super power ของพญามารแห่งข้าไปนะบัดนี้
ส่งมาสิครับรับรองได้ว่าลูกน้องผู้ซื่อสัตย์อย่างกับผมเนี่ยจะทำให้นายท่านผิดหวังเอ้ยไม่ใช่จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเด็ดขาด
ข้าผิดหวังซะจนชินซะแล้วล่ะมันคงจะแปลกมากถ้าเจ้าสามารถทำให้ข้าสมหวังได้แต่ข้าก็จะเชื่อเจ้าอีกสักครั้งหนึ่งเอาไปเล
ได้เลยครับ พลังปีศาจมา
ย
เอาเสร็จงานนี้จะพานางสงกรานต์มาฝากนะ
ขอบใจมากข้ารออยู่
ไปแล้วครับนายท่านรอฟังข่าวดีได้เลยนะครับจุ๊ย
มันยอดมากจะเอานางสงกรานต์มาฝากใช้ได้เลยลูกน้องเรา <laughs>
เวลาต่อมาที่โรงเรียนดอนหอยหลอด
ชื่อน่ากินอย่างไรพี่มีน้ำจิ้มไหม ง่วงจังเลยตอนนี้
คุณครูคะหนูขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนรอก่อนสิจ้าหนูจ๋าพี่มาแล้วเอาความชั่วร้ายมาให้ จึกก็ให้ที่ต้นคอ
โอ๊ยอะไรกัดเนี่ยเอ้ยโอ้ยแย่แล้วเอ้ย
และแล้วน้อยนาก็เจอกับพรางปีศาจเขาอย่างจัง
เฮ้ย เข้าห้องน้ำเลย
เฮ้ยเขารออยู่นะตัวเอง
ไม่เข้าคิวเลย เสร็จแล้วไม่ลาดส้วมด้วยทำไมต้องเข้าแถวด้วยล่ะเสียเวลาจะตายไปขอเชิญเข้าแถวต่อไปแล้วกันนะน้อยหนาไปก่อนละเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเลยนะ
บ้าจังเลยตัวเองแถมไม่ลาดด้วย ผมหลับ
ดีจังนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนกันดีมากเลยนะ
ครับผมตั้งใจหลับ
เอาละจ้าใครทำงานที่ครูสั่งเอาไว้เสร็จแล้วก็เอาออกมาส่งได้เลยนะจ๊ะเมื่อส่งแล้วก็ไปพักผ่อนกันได้เลยหมดชั่วโมงพอดีนะจ๊ะ แล้วก็อย่าไปวิ่งเล่นที่ระเบียงหน้าห้องกันนะ
ครับ
ครับ
เข้าแถวเข้าแถว
ตามระเบียบ อ้าว
เรียบร้อย ไปละอยู่ตรงนี้เลย
ทำไมไม่ไปต่อท้ายล่ะเจ้าคะน้อยหน่าไปต่อท้ายดีกว่านะคะ นั่นน่ะสิมาแซงคิวคนอื่นได้ยังไงกันเนี่ยน้อยหน่า
จะแซงอยากแซงใครจะทำไมเล่า เรื่องของฉันอย่ามายุ่ง
เอ้าพูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะน้อยนาไม่ดีเลยอ่ะ
ฮะไม่เห็นจะอยากจะน่ารักเลยเชอะเมื่อกี้ฉันก็ไปแซงคิวเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อเช้าอ่ะเรายังชมที่เข็มอยากมีระเบียบวินัยอยู่เลยนี่นะแล้วทำไมตอนนี้เป็นอย่างนี้ไปแล้วล่ะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวละครับแล้วใครชมใครหรือใครชมเดี๋ยว
เฮ้อ นอกจากจะมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงแล้วนี่นะนี่ยังจะมามั่วอีกเหรอเทวดาหนูเดี๋ยว
ไปดีกว่าไม่อยากจะฟังพวกเนี้ย
แปลกจริงๆเอ๊ะน้อยหน่าแปลกๆไปนะเจ้าคะใช่นั่นสิเข็มก็ว่าแปลกเหมือนกันน่ะนะ
ณโรงอาหาร เข้าคิวนะเด็กๆเข้าคิวนะ วันนี้มีปลาร้าหล่นอาจจะตาคิวดิ
ไม่เป็น
ดีปลาร้าหล่น
ทำไมวันนี้เสียงดังจังเลยนะเนี่ย
ทำไมแย่
ขอฉันก่อนนะ
ปลาร้าหล่นจักบาทแน่จักบาทแน่
นั่นนะสิสงสัยมีเรื่องอะไรแน่ๆเลยล่ะ
มาแซงคิวทำไมอ่ะ
อุ้ย แย่แล้วล่ะครับแย่แล้วขอรับน้อยหนาไม่ยอมเข้าแถวไปแซงคิวคนอื่นเพื่อรับอาหารกลางวันคนอื่นๆไม่พอใจเลยต่อว่าแต่น้อยหนากลับไม่ยอมรับผิดขอรับแย่แล้วแย่แล้วครับแบบนี้นิสัยไม่ดีครับทำยังไงดีทำยังไงดีครับ
อะไรนะน้อยหน่าแซงคิวคนอื่นเขาอีกแล้วเหรอ
เธอนะแซงคิวเราสองครั้งเลยนะวันนี้ไม่ไหวเลยนิสัยไม่ดีนะ
ฉันไม่อยากจะคบเธออีกแล้วล่ะ
ใช่ เมื่อเช้านะตอนเข้าห้องน้ำนะเธอก็ไม่ยอมเข้าแถวด้วยและยังทำอะไรน่าเกลียดอีกต่างหาก
ฮะก็ได้หนาไม่อยากจะเข้าแถวนี่ไม่อยากเข้าก็เลยไม่เข้ามีอะไรหรือเปล่าล่ะฮะทำแบบนี้น่ะ
ว้ายทำไมน้อยหน่าพูดแบบนั้นล่ะเจ้าคะเนี่ยไม่ดีเลยนะเจ้าคะ
แต่ไม่เข้าแถวน่ะก็จะไม่มีระเบียบวินัยแล้วก็วุ่นวายมากนะ
ไม่เห็นจะวุ่นวายเลยใครไวกว่าก็ได้ก่อนสะดวกจะตายไปแบบเนี้ยน้อยหน่าชอบล่ะ
เฮ้ยน้อยหน่าพูดแบบเนี้ยไม่เห็นจะดีเลยไม่น่ารักเลย
ทำอย่างเงี้ยไม่น่ารักเลยนะน้อยนา
แล้วทำไมต้องน่ารักด้วยล่ะไม่เอาละขี้เกียจฟังไปกินข้าวดีกว่าน่าเบื่อทั้งนั้นเลยทุกคนเนี่ยไม่เอาละ
เฮ้ย
น้อยหน่าเป็นไรไปวันนี้
ทำไมก็ไม่รู้นั่นน่ะสิ น้อยหน่าน่ะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเจ้าคะเอ๊ะจะทำยังไงดีกันเนี่ยตอนเช้านะยังว่าเข็มเรื่องระเบียบอยู่เลยอะ
เปลี่ยนไปในระยะเวลาสั้นๆแบบเนี้ยนะสงสัยมีเบื้องหลังอีกแน่เลย
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะบุญ
งั้นเดี๋ยวไปดูให้ไหมล่ะขอรับอย่าเดี๋ยวเลยค่ะคนอื่นเขาจะโกรธน้อยหน่ากันหมดแล้ว
นั่นนะสิขอรับเราไปกันเลยเธอขอรับเทวดาเดี๋ยว
นั่นสิรีบไปเถอะ
ถ้างั้นก็ฝากด้วยนะมนตราแล้วก็เทวดาเดี๋ยว
ได้เจ้าค่ะอุ๊ยน้อยหน่าเดินออกไปแล้วมนตราไปก่อนนะเจ้าค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
ตามไปเอ้า
ไปไป
เฮ้ยน่ารำคาญชะมัดเลย ต้องเข้าถงเข้าแถวด้วย ทำอย่างเราดีกว่าแป๊บเดียวได้เลยไม่ต้องเข้าแถวแซงเข้าไปเลย สบายดีเราชอบ
จะทำยังไงกันดีล่ะเจ้าคะน้อยหน่าเป็นแบบเนี้ย
เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะขอรับ
เอายังไงดีเจ้าคะคุณเทวดาหนูดีเจ้าขา
กระผมน่ะจะแปลงร่างเป็นกระจกสะท้อนเงาและมนตราก็ถือไปให้น้อยนาแล้วเดี๋ยวกระผมจะขังเงาเจ้าแมลงปีศาจไว้ในกระจกนั่นเองละขอรับแปลงร่างขอเปลี่ยนร่างเทวดาหนูดีเป็นกระจกสะท้อนเงา
น้อยหน่าอะไรติดอยู่ที่แก้มของน้อยหน่าน่ะ
อะไรอะไรเหรอไหนมีอะไรเหรอไหนที่ไหนออกหรือยังล่ะฮะเธอหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยใช่ไหม
ยังเลยเจ้าค่ะขยับไปทางซ้ายอีกนิดนึงแล้วก็ขยับไปทางขวาอีกหน่อยนึง
ฮะ
เหรอเอ๊ะแล้วตรงไหนกันแน่น่ะซ้ายหรือขวากันแน่นะฮะบอกให้แน่ๆหน่อยสิฉันงงไปหมดแล้วนะ
ว้าวมนตราก็อธิบายไม่ถูกน้อยหน่าดูเองก็แล้วกันดูในกระจกนี่นะเจ้าค่ะน้อยหน่า
ไหนอะไรดูสิ ฮะ ว้ายเฮ้ยเธอทำอะไรของเธอนี่มนตรา
ว้ายยุ่งนะสิไปมองกระจกแล้วเราโดนมนต์สะกดของกระจกสะกดให้เรามาอยู่ในกระจกแล้วแบบนี้เราจะกลายเป็นจิ้งจกหรือเปล่าโอ้โหมันคนละเรื่องเดียวกันแต่ที่แน่ออกมาจากกระจกไม่ได้แล้วอย่ามอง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 บอกก็อย่ามองอย่ามองเธอสาวเธอสวยก็อย่ามอง
นั่นแน่แอบมาแกล้งคนอื่นอีกแล้วนะน้ำแมลงปีศาจหน่อยแน่
ไม่ต้องมาเรียกฉันน้าก็ได้ปล่อยฉันไปจากกระจกเถอะกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีโอ้ต้องใช้แป้งน้ำฟินนาสินะโอ้ยของเก่าช่วยด้วยครับผมโดนขังในกระจก
น้อยหนาขอโทษเพื่อนๆทุกคนเลยนะที่ไปแซงคิว ทีหลังน้อยหนาจะไม่ทำไม่ดีอีกแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ย
ดีนะครับผมหนีมาได้นะครับพอดีกระจกมันแตกเพราะเสียงของผมเสียงผมมันแหลมจนกระจกร้าวเลยหนีมาหาท่านได้
มีเหตุผลสิ้นดี
ท่านดีใจแล้วครับ ท่านดีใจแล้วครับที่เห็นผม
ดีใจกับผีอะไรเล่าหน้าบวมกลับมาเชียวสมน้ำหน้าสาซึ่งน้ำหนวก
โอ้ย
จะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเจ้าไหมที่จะทำให้ข้าซาบซึ้งใจเฮ้ยเจ้าแมลงปีศาจ
คราวนี้ สงกรานต์เราไม่ชนะมันผมแล้วไม่มีนางสงกรานต์มาฝากเอาไว้คราวหน้านะครับลอยกระทงกันละกัน
โอ้โหอีกหลายเดือนเลยนะเนี่ย
รอไปก่อน
แล้วเจ้าคิดว่าเจ้าจะมีชีวิตจนถึงวันนั้นเหรอเฮ้อลอยกระทงอ่ะเจ้าแมลงปีศาจข้าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้อย่าลืมนะถ้าพลาดอีกแล้วก็งานเนี่ยเจ้าจะต้องหัวขาดอย่างเดียว
โอ้ย ขนาดนั้นเชียวละครับโอ้
ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียวล่ะ
ย
ว่าแต่ว่าครั้งต่อไปเจ้าจะทำได้อย่างนั้นเหรอลองบอกข้าให้ฟังหน่อยสิ
อ่ะนี่ก็ไม่ฟังสิรับรองครั้งต่อไปครั้งต่อไป next time ท่านจะสมหวังรับรอง Happy Birthday แน่ๆครับท่านตอนหน้าเจอกันนะครับคุณหนูตอนนี้ไปก่อนละครับ